ดวงดาวในปี 2568 มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดังนั้นหากเรามองในแง่มุมบวกของดวงดาว สิ่งใดจะเป็นโชค เป็นโอกาสเหนี่ยวนำซึ่งเรื่องเงินทองมาสู่ชาวกุมในปี 2568 กับหัวข้อโชค 5 ประการที่จะมาถึงไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดลัคนาราศีกุมรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับดวงดาวในปี 2568 นะคะ จะมีการขยับย้ายกันในช่วงพฤษภาคมนะ ดังนั้นในช่วง 4 เดือนแรกของปีนะคะ ก็คือมกราถึงเมษายน ยังเป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์สำหรับชาวกุมอยู่นะคะ ดังนั้นข้อที่1นะในช่วง 4 เดือนแรกของปี 68 นะคะ ชาวกุมจะมีดาวที่ส่งผลดีกับเรื่องเงินทองนะคะ ก็คือดาวพฤหัสยังคงเป็น4แก่ลัคนา ส่งผลกับเรื่องเงินทองแหล่งที่มานะคะ ผู้อุปถัมภ์หรือว่าช่องทางเงินทองมักเกี่ยวข้องกับเรื่องพันธุนะคะ ก็คือเรื่องครอบครัวได้นะคะ เรื่องสินทรัพย์ก็ได้นะ บางท่านชีวิตจะเกี่ยวพันกับเรื่องบ้านช่องหน้าร้านอสังหาที่ดินนะคะ หรืออะไรที่เป็นเชิงแวดวงเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ขนาดใหญ่เป็นแหล่งที่มาทางการเงินอยู่นะคะ ดาวพฤหัสที่มีมาตรฐานดีนะคะ ก็จะส่งผลใน 4 เดือนแรกของปีอาจจะได้หยิบจับรับเงินก้อนนะ อันเกี่ยวข้องมาจากเชิงสินทรัพย์ได้ด้วยเหมือนกัน ยังส่งผลดีนะคะกับเรื่องราวในเชิงการศึกษาได้ บางท่านทำงานในเชิงหน่วยงานองค์กรการให้ความรู้นะคะ เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องการสอนการแนะนำนะ ถือว่ายังหาเงินได้ รวมไปถึงใครที่อยากจะเรียนต่อถือว่าดาวพฤหัสยังคงส่งผลดีในช่วง 4 เดือนแรกของปีนะคะ มีแนวโน้มประสบความสำเร็จทางการเรียนการศึกษาได้นะ หรือแม้แต่เรื่องของการเรียนต่อเรื่องของการหาความรู้เพิ่มเติมนะ ยังเป็นช่วงเวลาที่สิ่งเหล่านี้ส่งผลดีก็คือหาเงินได้นะ แล้วก็เรียนรู้ได้เร็วนะคะ สำหรับในข้อ2นะคะ จะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเริ่มโคจรย้ายก็คือหลังพฤษภาคมไปนะ จากเดิมที่อยู่ในภพเรือนพันธุนะคะ โคจรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ เป็นภพเรือนเรื่องเกี่ยวข้องกับสิ่งใหม่นะคะ เรื่องของการลงทุนริเริ่มใหม่ๆ ดังนั้นชาวกุมที่กำลังก่อร่างสร้างตัวหรือมีไอเดียมีโปรเจกต์นะคะ ถือว่าความเป็นรูปธรรมนะ ก็คือการมีองค์ประกอบครบถ้วน จะหยิบจับลงมือทำจริงจังกับสิ่งใหม่นะ ก็คือช่วงพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวพฤหัสเข้าสู่ภพเรือนที่เป็นโชคดีนะ ก็คือเรื่องของการมีโชคจากการประมูลแย่งชิงแข่งขันประกวดนะ หรืออะไรที่เป็นเชิงต้องใช้โชคใช้ดวงนะคะ ถือว่าจะเป็น ปีที่ชาวกุมนะจะมีความโดดเด่นเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะ เรื่องเงินทองก็คือตัวแทนของดาวพฤหัสด้วยก็เข้าสู่ภพเรือนปุตตะ ดังนั้นเงินทองก็ได้มาจากเรื่องของการ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้นะคะ เป็นปีที่อาจจะมีโชคบ่อยขึ้น เป็นลักษณะช่องทางการเงินเก็บเกี่ยวผลกำไรเก็บเล็กผสมน้อยนะ มีลักษณะเงินผ่านมือบ่อยขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามดาวพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะ การเงินการทองก็อาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปนะคะ ไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องของลูกหลานบริวารมากขึ้นนะ บางท่านก็เกี่ยวพันเกี่ยวข้องช่วยกันทำมากินนะคะ หรือหมายถึงเรื่องของบริวารนะคะ คนที่เรามีภาระส่งเสียเลี้ยงดูด้วยก็ได้ ดังนั้นจะเป็นปีที่ชาวกุมเกี่ยวพันกับเรื่องคนต่างวัยในเชิงหาเงินนะคะ เป็นลักษณะแวดวงสังคมเด็กวัยรุ่น เยาวชนก็ได้นะในเชิงการหาเงินการค้าสิ่งแวดล้อมนะคะสำหรับดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะถือว่าเป็นความหมายภพเรือนที่ค่อนข้างดีนะจึงทำให้ชาวกุมนะคะยังคงมีช่องทางทำมาหากินนะการงานที่ใช้ไอเดียความคิดความแตกต่างกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนะคะก็อาจจะส่งผลดีก็คือปุบปับฉับพลันในเชิงได้เงินได้รับผลจากเรื่องเหล่านี้นะคะ สำหรับในข้อ3นะคะเป็นช่วงเวลาเดือนพฤษภาคมไปนะที่ดาวประจำตัวของชาวกุมนะคะก็ย้ายออกจากการเป็นราหูค้นทรัพย์นะโดยในช่วงปี67นะคะตลอดปีที่ผ่านมานะดาวราหูอยู่ในภพเรือนการเงินนะคะมีมาตรฐานเป็นราหูล้วงทรัพย์นะก็จะทำให้ชาวกุมนะคะหาเงินได้มากนะแต่ก็เก็บไว้ไม่ค่อยอยู่เนื่องจากจะเป็นลักษณะมีรายจ่ายเยอะโดยตลอดนะคะหาได้มากก็จะมีเรื่องให้ใช้มากด้วยนะคะสำหรับในช่วงพฤษภาคมไป ราหูโคจรออกจากการล้วงทรัพย์นะคะเข้าสู่การทับลัคนา โดยราหูจะมีกำลังเป็นเกษตราธิบดีนะคะถือว่าเป็นกำลังที่เสถียรมั่นคงส่งผลดีกับชาวกุมนะเนื่องจากก็จะจบสิ้นภาวะการล้วงทรัพย์ก็คือบางทีวาระสิ้นสุดของการใช้เงินมากเงินเยอะนะเช่นจบโปรเจกต์โครงการบางอย่างนะคะเรื่องของดาวราหูที่มีกำลังเข้มแข็งส่งผลดีกับชาวกุมนะในเชิงเรื่อง การพลิกแพลงดัดแปลงต่างๆนะคะการเอาตัวรอดในเชิงการงานสังคมนะถือว่าจะมีความมั่นอกมั่นใจมีจุดที่ทำกำไรจากเรื่องการพลิกแพลงดัดแปลงได้นะคะ ราหูยังเป็นเรื่องราวในเชิงธาตุลมขนาดใหญ่ก็ส่งผลให้การเดินทางไกลนะคะเรื่องติดต่อต่างชาติต่างแดนก็กลับมาโดดเด่นด้วยเช่นกันเป็นปีที่เรื่องราวประเภทเงินส่วนแบ่งส่วนต่างนะคะหาเงินตามกระแสนิยมนะหรืออะไรที่ได้มาปุบปับฉับพลันจากเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะก็จะเป็นได้สำหรับชาวกุมนะเนื่องจากดาวราหูถือว่าเป็นดาวที่เวลาส่งผลในเชิงได้เงินได้ลาภก็จะมาแบบปุบปับฉับพลันตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันนะคะ สำหรับในข้อ4นะคะจะเป็นดาวมฤตยูนะที่ยังคงอยู่ในภพเรือนพันธุของชาวกุมไปอีกหลายปีนะคะก็รวมไปถึงตลอดปี68ด้วยนะคะดาวมฤตยูในภพเรือนบ้านครอบครัวนะก็จะส่งผลกับความเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนได้ทั้งจากน้อยไปหามากนะบางท่านเป็นการเปลี่ยนบทบาทในครัวเรือนนะคะจากคนที่ไม่เคยดูแลก็อาจจะต้องกลายมาเป็นเสาหลักดูแลคนในบ้านในครอบครัวนะคะเปลี่ยนแปลงในเชิงที่อยู่อาศัยได้นะเช่นเดินทางบ่อยมีการเดินทางไปมาระหว่างที่ต่างๆเพื่อปฏิบัติงานปฏิบัติภารกิจนะคะหรือมีเหตุให้เราเดินทางบ่อยขึ้นนะไม่ว่าจะต่างจังหวัดต่างประเทศทางไกลได้หมดนะคะ ภารกิจบางอย่างเกี่ยวข้องกับครัวเรือนก็จะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องอยู่เสมอนะไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายการดูแลนะคะหรือว่าการจัดการจัดแจงสินทรัพย์นะก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชาวกุมตลอดปี68ได้ด้วยเช่นกันสำหรับดาวมฤตยูนะคะก็จะบันดาลเรื่องราวที่ ปุบปับฉับพลันกับชาวกุมในแง่มุมเรื่องสินทรัพย์ได้เหมือนกันนะบางท่านอาจจะมีโอกาสได้ครอบครองสินทรัพย์ชิ้นใหญ่แบบไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจนะเรียกว่าองค์ประกอบมันส่งผลให้เราสามารถมีสินทรัพย์ได้ในปี68นะคะ สำหรับในข้อสุดท้ายนะคะก็เป็นปีที่ดาวราหูโคจรมาทับลัคนาส่งผลดีกับตัวตนก็คือความพลิกแพลงดัดแปลงนะคะเรื่องของ การเป็นธาตุลมส่งผลให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตนะในเชิงบวกก็ปุบปับฉับพลันได้ อย่างไรก็ตามมันจะส่งผลกับเรื่องความรักการคบหาพอสมควรนะเนื่องจากราหูจะไปเล็งภพเรือนปัตตนินะคะก็คือภพเรือนของคู่ครองนั่นเอง ใครที่เป็นโสดนะคะก็มีแนวโน้มว่าคุณจะมีความรักเข้ามาได้ มีการคบหาความสัมพันธ์แบบปุบปับฉับพลันรวดเร็วนะไม่ว่าจะพบเจอคนต่างชาติคนต่างอายุนะคะคนมีตำหนิลักษณะนี้ได้นะหรือแม้แต่การคบหาแบบไม่ชัดเจนนะคะยังไม่มีสถานะว่าจะเป็นอย่างไรแน่นะแต่ก็คบหากันอยู่นะคะเรื่องของการที่มีครอบครัวแล้วนะก็เป็นปีที่ต้องประคับประคองเอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้มากเนื่องจากราหูเมื่อโคจรทับลัคนานะคะก็ส่งผลกับความหมายในเชิงความรักความสัมพันธ์ต้องอดทนต้องปรับตัวเยอะสำหรับเรื่องราวภายในครัวเรือนนะคะสำหรับดวงดาวในแต่ละปีนะคะก็จะมีแง่มุมบวกและลบเสมอนะเรียกว่ามันจะมี2ด้านนะคะสำหรับข้อมูลต่อไปนี้ก็เป็นสิ่งที่ให้ไว้เพื่อเตือนใจเพื่อระมัดระวังในปี 68 เช่นกันนะคะเป็นปีที่ดาวเสาร์นะคะจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนการเงินนะโดยดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสนะซึ่งเป็นคู่เปลี่ยนแปลงคู่ปฏิรูปต่างๆนะคะถือว่าเรื่องรายได้ช่องทางหาเงินของชาวกุมนะก็จะมีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปได้บางท่านก็พลิกแพลงจากเรื่องเก่าเรื่องเดิมไปหากินในแวดวงใหม่ๆนะคะระมัดระวังเรื่องการเงินการลงทุนนะเนื่องจากเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์นะคะดังนั้นจะลงทุนร่วมหุ้นใดๆก็ใช้วิจารณญาณมากๆเป็นปีที่ดาวราหูโคจรมาทับลัคนานะคะก็คือเข้าบ้านเข้าเรือนตัวเองนะชักนำพาในเรื่องที่ดีเรื่องที่ เป็นเชิงบวกมาในขณะเดียวกันก็ชักนำในเรื่องสีเทานะคะเรื่องอะไรที่ไม่ชัดเจนหมิ่นเหม่ต่อกฎเกณฑ์กฎระเบียบนะหรือบางอย่างที่เราไม่รู้แจ้งรู้ชัดนะคะก็ชักนำมาด้วยเช่นกันดังนั้นระมัดระวังตัวนะกับเรื่องกฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆนะคะจะซิกแซกดัดแปลงพลิกแพลงอะไรก็ดูเรื่องกฎเกณฑ์กฎระเบียบให้ดีนะไม่ว่าจะเป็นในแพลตฟอร์มที่เราไปค้าขายนะคะกฎเกณฑ์กฎหมายบ้านเมืองอันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับชาวกุมนะถือว่าจะเป็นปีที่ดาวประจำตัวมีความเข้มแข็งนะคะดังนั้นถือว่าดวงชะตาก็ดีขึ้นนะนอกจากนี้ดาวการเงินและลาภผลยังเข้าสู่จุดที่สามารถพลิกผันในเชิง มีลาภมีผลนะคะพลิกผันฐานะจากเรื่องโชคดีเรื่องกระแสต่างๆในเรื่องของการทำมาค้าขายก็ขออวยพรให้ชาวกุมนะคะมีโชคดีนะในปี 68 ที่จะถึงนี้นะคะสิ่งใดที่ยังทำไม่สำเร็จนะหรือว่าผิดหวังผิดพลาดในปี 67 นะคะ ก็ทิ้งไว้ที่ปีเก่านะคะแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ด้วยความหวังด้วยโอกาสดีๆนะคะขอให้มีโชคดีนะได้หยิบจับรับเงินก้อนแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตผ่านพ้นได้ทุกท่านนะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ